ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะเราก็ได้สัมภาษณ์กับสามผู้เข้ารอบในโครงการจมูกเอื้ออาทรครั้งที่หนึ่งกับณัฐพงษ์คลินิกเวชกรรมขอนแก่นกันแล้วนะครับซึ่งในช่วงนี้นะฮะเราก็อยู่กับนายแพทย์ณัฐพงษ์แสนคำนะครับแพทย์ประจำณัฐพงษ์คลินิกเวชกรรมขอนแก่นนะครับแล้วก็น้องมะเดี่ยวนั่นเองนะครับผมสวัสดีคร
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผัม
บ ครับผมน้องมะเดี่ยวแนะนำตัวท่านผู้ชมหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อมาเดี่ยวนะคะ อภิเชษฐ์เอติรัตนะค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องมาเดี่ยวค่ะ
อ๋อ น้องมะเดี่ยวเดี๋ยวนะอันนี้อะไรอยู่ในมือนะลูก
<laughs> อันนี้เป็นนกเลี้ยงค่ะเลี้ยง
นกเลี้ยง
นกเลี้ยง
เป็นสาวรักนกใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
สวยๆมักมีนกนะฮะตลกมักได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะถามคุณหมอก่อนนะครับว่าคุณหมอครับรู้สึกยังไงครับที่น้องมาเดี่ยวเข้ามาทำจมูกกับคลินิกของเราตัดสินใจแบบด่วนๆเลยแล้วก็ได้ยินข่าวว่าก่อนหน้านี้นี่น้องมาเดี่ยวได้ติดตามแฟนเพจของเราอยู่ครับ
ก็รู้สึกยินดีนะครับที่รู้ว่าน้องเขาติดตามข้อมูลในเพจของคลินิกเรานะครับ แล้วก็
ครับ
เลือกที่จะไว้วางใจให้หมอเป็นผู้ดูแลและทำจมูกให้กับน้องนะครับ
ครับ
ซึ่งเท่าที่หมอเช็คดูก็มีแฟนเพจติดตามคลินิกของเราเป็นจำนวนมากนะครับ
ครับ
แล้วก็คลินิกก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม
ครับ
นะครับผม
ครับน้องมาเดี่ยวติดตามแฟนเพจหมอมานานแล้วยังลูก
ติดตามมานานแล้วค่ะ ติดตามตั้งแต่เมื่อประมาณ ปีที่แล้วอะค่ะ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเลยเพราะว่าหนูเคยรู้สึกว่าหนูอยากจะทำจมูกหนูเลยลองเข้าไป
อืม
search ๆดูอะค่ะก็เห็นคลินิกนี้
อ๋อ มีความคิดว่าที่แบบอยากเสริมจมูกไหม
มีความคิดมาก่อนค่ะ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนหนังแหมบนั่นแหมเอออยากเฮ็ดดังน้ำเขาก็เลยไป
อ๋อ
search search เบิงกับคลินิกนี่
ไปเซิร์นเบิง
search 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 ค่ะ
โอ้ ไปเซิร์น ก็เลยไปเซิร์นเบิง
search เบิงก็เลยเห็นคลินิกนี่เป็นตาดีเนาะจังสิแหมค่ะ
เออ อ๋อ เคยเห็นแบบคนที่แบบเข้ามาเสริมแล้วดูดีขึ้นบ่ขึ้นไหน
มีค่ะมีอันอันรีวิวเนาะกับรีวิวหลายกับอันเฮ็ดงามๆมีแต่ผู้งามๆค่ะ
อ่าจ้ะ อืม อืมก็เลยตัดสินใจยังไม่ให้กับหมอ ตัดสินใจโดนบ่
ตัดสินใจปุ๊บปับเลยเพราะว่าติดตามได้โดนแล้วนั่นแหม่เพิ่นเฮ็ดมีฝีมือเพิ่นเฮ็ดงาม
อ๋อ เออ
แบบติดแบบแป๊บเดียวกะตัดสินใจเฮ็ดเลยเนาะ
อ๋อแบบด่วนๆเนาะอย่าติ่งแห้งในนกสีบินนี้ <laughs> เครื่องหัว <laughs> คุณหมอครับแล้วที่จมูกของน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณหมอตอนที่เสริมแรกๆครับ
ตอนแรกตอนที่น้องเดินเข้ามานะครับลักษณะจมูกของน้องก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างสันน้อยว่างั้นนะครับสันมีน้อยแต่ว่า
ครับ ครับ สันไปถึงสันตรงนี้ใช่ไหมคุณหมอ
สดัง
<laughs> สัน
โอ้
ค่ะ
สัน
สันดังโอ้นึกว่าสัน
สันดั้งหรือสันจมูกนะครับมีค่อนข้างน้อยแล้วก็
ครับ
แต่เนื้อตรงปลายค่อนข้างเยอะแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนะครับหมอก็ประเมินแล้วว่าเคสนี้ทำออกมาน่าจะสวยนะครับผม
ครับ ครับผม ก็ก็คือเอ่อของของของน้องนี่มีเนื้อจมูกเยอะ
ครับผม
ใช่ไหมหมอแล้วทีนี้แบบเสริมออกมาแล้วดูสวย
ครับผม
ทำนานไหมหมอน้องคนนี้ทำนานไหม
เคสนี้เท่าที่ใช้เวลาทำก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อครับแล้วทีนี้คุณหมอใช้วิธีการเสริมแบบไหนคุณหมอ
วิธีการนี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวของของหมอเองนะครับหรือว่าจะเป็นเรียกกันว่า
ครับ
Open Rhinoplasty นะครับหมอก็จะเปิดเข้าไปแล้วก็จัดระเบียบโครงสร้างภายในทั้งหมดนะครับเคสนี้ก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้ตัดปีกจมูกอะไรเราก็พอเราจัดระเบียบโครงสร้างภายในมันจะทำให้รูจมูกดูเล็กลงนะครับแล้วก็
อืม ครับ อืม
ดูดีขึ้นนะครับผม
ครับ
ค่ะ
โดยไม่ต้องเปลี่ยนรูจมูก เป็นยังไงนะระหว่างที่แบบเขาต้องแบบคุณผู้ชมต้องสลับรีโมทให้ถูกนะมันมีสองภาษานะ
ค่ะ
คือภาษาอีสานกับภาษากลางที่แบบภาษาหมอนะ
แม่นค่ะ
แล้วที่นี่ถามน้องมาเดียวเบิงระหว่างที่ย่างเข้าไปในห้องเนี่ยเป็นยังไง
บาโตสั่นเลยค่ะย่านลายบ่เคยเฮ็ดมาก่อน
สั้นนี่ปวดเหี่ยวบ่เฮ้ยไง
สั่นนี่โอ้ย่านย่าน
โอ้ย่าน
แม่นย่าน
ย่านไผ
ย่านเฮ็ดดังนี่แหละย่านมันเจ็บเนาะเออบัดที่นี่บัดเข้าไปนี่ก็สั่นเลยเด็กใหญ่ก็ไปนอนนี่ก็โอ้ยสั่นวักๆเลย
โอ้ อืม อืม เอี่ย จ้าลูกจ้า
บัดที่นี่ก็
ย่าน
ย่านรู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าก็รู้สึกดีใจจังเนาะว่าเฮ็ดเสร็จก็สิงามจังซี่แหมแม่นแต่ว่าเฮ็ดแล้วมันก็บ่เจ็บเดะจ้า
อืม อืม เออ
แม่นก็รู้สึกสบายๆชิลๆ
เออเพราะว่าแบบ แล้วแล้วว่าที่เฮ็ดนี่ฮู้จักบ่หมอเฮ็ดหยังอยู่ที่นั่นฮู้จักบ่
อัน กะคือว่ามีอหย่างมาอยู่ดังเฮานี่แหละแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังมันบ่เจ็บ
อืมเป็นงี้นี่หยังอยู่ดัง
แม่น แม่นเป็นกึดๆกึดๆอยู่
เป็นคือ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 จังขี้มูกสิออกนี่บ่
แม่น
<laughs> เจ็บบ่ตอนเฮ็ด
ไม่เจ็บค่ะ
อันนี้จริงๆเลยไม่เจ็บ
อันนี้จริงๆไม่เจ็บ
อืมคือไม่รู้สึกเจ็บเลย
แม่น บ่รู้สึกหยังค่ะยิ้มเปยๆแม่น
เออยิ้มเพิ่มซอพร้อมเดี๋ยวได้ยินข่าว
สอบพร้อม
สอหมอพร้อมนะฮะอยู่ในห้องผ่าตัดสอหมอสอหมายถึงว่าถามหมอนะครับว่าโอ้หมอกำลังทำอะไรอยู่สิเนาะ
แม่น ค่ะ ค่ะ
อืมเป็นไงบ้างหลังจากที่ออกมาจากห้องผ่าตัด
ปาดเปะเวอร์เลยค่ะ
เป๊ะงาม
แม่นย่างกลับบ้านเปิ้นเวินเปิ้นเวินเลย
เออแบบหน้าบวมกับบ่ต้องใส่แมสหยังยางไปให้เพิ่นถาม
แม่นเดี๋ยวให้เขาหัวให้ดังมาก
<laughs> ยันคนโมไปจอให้ดังก็จะแบบย่างไปเลยนะฮะให้คนแบบให้คนได้ทวงเอานะว่าไปเฮ็ดดังอยู่ไสจังซี่บ่มีคนถามไป
แม่น แม่นแม่นแม่น มีอะไรอยากถามหลายสวดๆอยู่ Facebook นะโอ้ยถล่มทลายนะคะว่าดังงาม
อือ อืม
แมน
มีคนถามน้องมาเดียวว่าไปเฮ็ดมาแต่ไส
โอ้ยสวดสวดค่ะ inbox มาเป็นสิบเลยว่าเฮ็ดดังอยู่สายงามแถมสิแม่นจะบอกว่าเตรียมที่ณัฐพงษ์คลินิกค่ะก็วางสี่ละเนาะ
ที่ อืม อืมได้บอกยังว่าหมอเป็นยังไงจังได <laughs> คือได้ยินว่าเอาอับลูกกับหมอเหรอมีแต่คนถามว่าน้องน้องน้องมาเดียวมื้อนั้นบ่มีกระแส
แมน บ่มีไผถาม
บ่มีบ่มีไผถาม
บ่มีกระแสเลยมีแต่กระแสหมอ
เออถามว่าหมอหล่อว่าซ่านวางสั่นเนาะ
แมน เฮ็ดแล้วก็สบายอกสบายใจ
เออสบายใจ อันนี้เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนะฮะอาหันขางหันขางหันขางหันค่อยๆเออนกสิโต๊ะนะเห็นว่าคุณผู้ชมระหว่างที่แบบผ่านไปบ่กี่มือนะฮะสันดังน้องกระโด้งขึ้นนะครับจมูกตอนนี้คิ้วกับโก้งปากขั้นสอนพอดีเออคุ้มต่างว่างจังปิ่งปลาโลดนี่ตอนนี้ <laughs> เราจะไปถามคุณหมอกัน
ค่ะ แมน เหมือนแล้ว
คุณหมอครับทีนี้กระแสที่ถามน้องมาเดี่ยวนะ
ครับ
เยอะมาก บอกว่าเอ้าเดี๋ยวเด็กสิบหกอายุอย่างน้องเนี่ย เสริมได้เหรอหมอ
ครับผมก็
ครับ
คือก่อนที่จะเสริมนะครับหมอก็จะต้องตรวจแล้วก็ประเมินก่อนว่าจะกระทบต่อสุขภาพของน้องเขาหรือไม่นะครับ
ครับ
เพราะเราคำนึงถึงความปลอดภัยของคนไข้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเด็กอายุสิบหกปีเนี่ยถือว่าเป็นผู้เยาว์นะครับซึ่งหมอก็ต้องอธิบายให้พ่อแม่แล้วก็น้องเข้าใจถึงวิธีการทำแล้วก็ผลกระทบซึ่งอาจเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็พ่อแม่จะต้องให้ความยินยอมด้วยนะครับซึ่งเคสนี้หมอก็ทำอย่างที่ว่ามาทั้งหมดนะครับผม
ครับ ครับ ครับนี่ก็คือว่าสามารถ อ่าเสริมได้แต่ทางผู้ปกครองต้องยินยอม
ถูกต้องครับ
อ๋อนะครับเป็นยังไงแม่วางในหลังจากที่เห็นแล้วไทย
อุ้ยแม่ว่ามันได้ลูกผู้ใหม่
โอ้ได้ลูกผู้ใหม่
แม่นอนตื่นขึ้นมาจำไม่ได้จำลูกเจ้าของไม่ได้นะ
ตีจะรู้เจ้าของบ่ได้เลย <laughs> ลูกไปไสลูกไปไสติคือ
ลูกก็ไปซ้ายลูกก็คือบ่เมียยัน
เออบัดได้ไทยมาเอาผู้ใดมาอยู่นำลูกกูนะติ
เออ
<laughs> มีไทยบ้านถามบ่
ถามทำตัวสวดอยู่
เออ
ไปตลาดนี่เปิดแม่ออกเลยโชว์ดังงามอันนี้คือมันเศร้าบวมแล้วประมาณโอ้ยแป๊บเดียวมันก็เศร้าบวมแล้วย่างไปตลาดเลย
เปิดแม่ออก โอ้ อืม เออ
มีแต่คนทวงทวงว่ารอว้ายศูนย์นะค่ะ
รอ เออเดี๋ยวสิมาหาถ่วงว่ารอเด้อค่ะด่าแม่ข่อยบ่เขียดซะว่ารอเด้อค่ะว่าสิติ
แมนต้องบอกว่าสวย
อืม ไทบ้านวางไหนไทบ้าน
ไปทำไมกับนั่นละกับแมนไปตลาดแล้วคนกับว่างามหนังงาม
อืม มีผู้ใดถามบ่ว่าสิบหกปีเป็นหยังคือเสริมได้
อันมีอยู่ก็บอกว่าอันผู้ปกครองจะยินยอมราคาสินะเนาะ
อืมแม่ที่จริงแล้วนะครับนะเดี๋ยวเปลี่ยนภาษานะครับแป๊บ <laughs> ที่จริงแล้วในสิบหกปีก็สามารถเสริมได้นะแต่ว่าต้องมีผู้ปกครองยินยอมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะเดี๋ยวจะให้ข้างคุณหมอนะฮะเดี๋ยวจะให้ทางคุณหมอนะครับผมฝากกับผู้ที่ติดตามแฟนเพจของน้องมาเดี่ยวนะครับแล้วก็คนที่ติดตามณัฐพงษ์คลินิกเสริมความงามขอนแก่นของเราครับคุณหมอครับ
ครับผมก็คลินิกจะพยายามรักษามาตรฐานและก็คุณภาพของการให้บริการในทุกๆด้านให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นที่พึงพอใจของคนไข้ที่มารับบริการนะครับเพราะเราถือว่าคนไข้ทุกคนที่มารับบริการที่คลินิกเราเนี่ยได้มอบความไว้วางใจให้กับทางคลินิกของเราแล้ว
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะพยายามพัฒนาคุณภาพแล้วก็นำนวัตกรรมใหม่ๆมาบริการให้แก่ลูกค้าให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับผม
ครับผมครับผมอ่าน้องมาเดี่ยวเป็นไงบ้างหลังจากที่ทำมาแล้วเนี่ยอยากให้น้องมาเดี่ยวเนี่ยฝากกับท่านผู้ชมของเรากันหน่อยจักหน่อยหนึ่งก็แล้วก็แฟนคลับน้องมาเดี่ยว
ฝากอะไรหรอ
ฝากไปว่าเป็นจังไดใครอยากให้ดังกับมาเด้อสิแม่เออ
อ๋อ โอ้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  อันฝากด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับทุกคนที่ติดตามที่ Facebook ของมะเดี่ยวนะคะถ้าสมมติว่าใครอยากจะทำจมูกสวยๆนี่เลิศๆเชิดๆนี่กลับมาเด้อค่ะมาเด้อที่ณัฐพงษ์คลินิกเสริมความงามขอนแก่นค่ะ
จ้า อืมการสิเกิดซีเดเซอร์ขึ้นออกมาเดียว
แนน
นะครับผมเนี่ยแหละพี่น้องท่านผู้ชมครับ <laughs> เปลี่ยนภาษาแล้วนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณทางนะฮะน้องมาเดี่ยวแล้วก็ทางนายแพทย์ณัฐพงษ์แสนคำนะครับแพทย์ประจำณัฐพงษ์คลินิกเวชกรรมขอนแก่นที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการณัฐพงษ์คลินิกเสริมความงามขอนแก่นของเรานะครับอย่าเพิ่งหมุนไปไหนนะครับท่านผู้ฟังอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวสีภาพไปของคุณผู้ชมนะครับไปดูนะครับว่าน้องมาเดี่ยวนี้จะมาในชุดอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากขอบคุณครับ
สวัสดีครับ